โสทิเตโหตุสัพพทาสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ พบกับพี่มหาพารวยผมมหาเชยครับผม วันนี้ผมอยู่ที่บ้าน ตำบลนาอานนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ อยู่ที่หน้าสนามบิน หน้าสนามบินเลยนะครับ วันนี้เราจะมาพาทุกท่านมาดูสวนยางครับ สวนยางหกไร่สามงานหกสิบตารางวานะครับผม อยู่หน้าสนามบินเมืองเลยเลยนะครับผม แล้วก็ทำเลหมองนี้เป็นทำเลบ้านจัดสรรครับ ทำเลบ้านจัดสรรเดี๋ยวบ้านนี้ สิให้เบิ้ง ที่ดินนะครับเพอที่ดินนี่สวยแล้วก็บรรยากาศดีแห้งเมืองเลยทะเลภูเขาแล้วก็ ติดสนามบินเนี่ยครับนี่สนามบินอยู่นี่ อยู่หมองนี้เลย สนามบินหมองนี้คือตรงข้ามกับทางเข้าสนามบินเลยครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ้งที่ที่ดินนะครับ ครับผมที่ดินก็เป็นสวนยางครับ เป็นสวนยาง แล้วก็มีกระท่อมมีโซลาร์เซลล์ครับ เจ้าของสวนก็อยู่นี่ละ นี่ครับ เนี่ยคือถนน ถนนอ้อมเลยครับ บรรยากาศดี แล้วก็ จังสี่ครับวิวแบบนี้เลย ครับ มองหันบ้านจัดสรรเลยครับผม ตรงนั้นคือบ้านจัดสรรนะครับ นั่นบ้านจัดสรรเบิ่งเด้อ แล้วก็บ้านจัดสรรก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ละ เป็นบรรยากาศแบบ อ้อมกอดภูเขาครับ ท้องไร่ทุ่งท้องทุ่งนา นี่ครับ บรรยากาศ ดีมากเลยครับ นี่ครับป้านี่ครับ ป้ายางครับ ป้ายาง หกไร่สามงานหกสิบตารางวาครับผม เบิ้งครับคันนี่เบิ้งเลยครับ มองนี้คือเสาสนามบินครับ เสาสนามบิน เห็นไหมครับ นี่ครับ เสาสนามบิน ตอนนี้ฮอดสนามบินก็คือหมองป้าป้านี่ก็คือเป็นแม่น้ำครับ แม่น้ำเลย แม่น้ำเลยนะครับ แม่น้ำเลย นะครับ นี่คือเสาสนามบิน อ่า พอดแม่น้ำนะครับข้ามแม่น้ำไปก็จะเป็นถนนสองศูนย์หนึ่งนะครับ เมืองเลย ชุมแพเมืองเลยนะครับ ถนนสองศูนย์หนึ่ง และก็ ติดสองศูนย์หนึ่งน่ะก็คือสนามบินหมองนี้แหละครับ เนี่ยครับ เพราะฉะนั้นทำเลหมองนี้สุดยอดครับ ผู้ใดสิมาเฮ็ดบ้านจัดสรร ถ้าถามว่าเป็นหยังเจ้าของที่อยู่ดีแล้วคือสิขาย อ่าก็ประมาณว่าเจ้าของที่เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะครับเนาะ เออเพิ่นก็อยู่กรีดยางมาจนเฒ่าจนหยังแล้ว มันก็บ่มีคนเบิ่งก็ขายต่อไปครับผม เออเอาเงินมาใส่ดีกว่า เพราะฉะนั้นก็ ผู้ใดสนจิตสนใจก็ add ไลน์มาครับผม ทักมาครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับผม ศูนย์ หก สี่ เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ครับผม บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีแฮงนี่นี่นี่หลังคาบ้านจัดสรรเห็นบ่ครับ นี่โครงการหนึ่ง อันนี้โครงการสองครับ หลายโครงการแฮงครับ ผู้ใดสิมาเฮ็ดบ้านจัดสรรโฉนดโฉนดแบ่งแยกได้ครับผม เรื่องโฉนดแบ่งแยกนะครับสำหรับท่านใดที่ติดปัญหาเรื่องโฉนดแบ่งแยก แปลงนี้โฉนดครุฑแดงสามารถแบ่งแยกได้เลยครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับผม สวัสดีครับ